สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD Shop นะครับ วันนี้จะมานะครับรีวิวนะครับตัวหน้าจอ Android แบบปลั๊กตรงรุ่นนะครับของ M-Max นะครับ ตัวนี้สเปคจะเป็นสี่ทับหกสิบสี่นะครับ เดี๋ยวมาดูความไหลลื่นนะครับ ของตัวนี้ว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่า เราก็จะเริ่มจากตรงนี้นะครับ จะลองดูนะครับ เดี๋ยวจะให้ลองดูนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ จะสังเกตความไหลลื่นนะครับ เข้า YouTube ปุ๊บมาเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ เลือกดูรายการบันเทิงที่เราชอบได้นะครับ เพียงปลายนิ้วสัมผัสตัวนี้นะครับ หน้าจอจะอยู่ที่ เก้า นิ้วนะครับ แล้วก็ สิบ นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นแบรนด์ของ M-Max นะครับ ตัวนี้ทางร้าน OBD Shop มีบริการติดตั้งและเก็บสายให้ฟรีนะครับ หน้าจอไหลลื่นมากนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวลองลองลองเข้าเมนูอื่นดูสิครับ อ่า ลองกดดู อ่าเราจะสังเกตนะครับ แอปไหลลื่นนะครับ ตัวนี้ อ่า นะครับ ปัดปุ๊บปุ๊บมาเลย อ่าแบบนี้เลย เอาเราเข้า YouTube อีกทีครับ กดปุ๊บมาเลยนะครับ เห็นไหมครับ อ่า นี่นะครับสำหรับจอนะครับสี่ทับหกสิบสี่ ตัวนี้นะครับ สินค้านะครับ ที่หน้าร้านบริษัทมีบริการติดตั้งให้กับรถนะครับ พร้อมหน้ากากตรงรุ่นนะครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับ แถมกล้องถอยหลัง สะท้อนขึ้นหน้าจอ Android ให้ฟรีนะครับ ตัวนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สอบถามเพิ่มเติมนัดคิวติดตั้งได้นะครับ ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ หน้าร้าน OBD Shop จะเปิดทุกวันนะครับ หยุดทุกวันพุธ เปิดให้บริการตั้งแต่ สิบ โมงเช้านะครับ ถึง หก โมงเย็นนะครับ แวะเข้ามาได้เลยนะครับ การติดตั้งไม่ต้องตัดต่อสายไฟใดทั้งสิ้นนะครับ เป็นปลั๊กแบบตรงรุ่นนะครับ หน้าจอมีให้เลือกนะครับ ตั้งแต่ เจ็ด นิ้วนะครับ เก้า นิ้วนะครับ แล้วก็ สิบ นิ้วนะครับ พร้อมหน้ากากตรงรุ่น ปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ติดตั้งโดยช่างนะครับ ที่มีความชำนาญด้านเครื่องเสียงนะครับ ติดตั้งให้มากว่า สิบ ปีนะครับ เป็นผู้ติดตั้งบริการติดตั้งให้เลยนะครับ ตัวนี้สนใจนะครับ แวะมาได้นะครับ ร้าน OBD Shop นะครับ ยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับ